ยูโร ใน Center Community
แล้วก็น้องสัตกุลน้องสัตกุลส่งไปให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มอยู่ข้างหน้าน้องแฟ้มล็อกหลบนิดหนึ่งแล้วก็บรรจงซัดลูกนี้นะครับ สัมผัสลูกฟุตบอลเป็นครั้งที่สาม สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับนะลูกชายผม ยิงประเทศจีนไปแล้วนะครับเป็นลูกที่เจ็ด และก็ นี่มาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีนะครับนะน้องแชมป์ เจมให้น้องแฟ้มไม่ล้ำหน้านะครับน้องแฟ้มล็อกหลบว่างโล่งจังหวะพอดีซัดด้วยเท้าขวาเท้าถนัด แปรนะครับผมผู้รักษาประตู ปัดไม่ถึงทะลุตาข่ายพุ่งชนตาข่ายเป็นประตูนะครับ และแล้วน้องแชมป์นะครับผู้แอสซิสต์นะครับน้องสัตกุลใจศรีเข้าไป สัมผัสไม้สับมือนะครับนะสัมผัสมือกับน้องแฟ้มลงไปโดนลูกฟุตบอลครั้งที่สามยกมือไหว้พี่ตั้งนิดหนึ่งนะครับตั้งบริฐานพินทวิรุธ
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ